ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง2ของรายการตีฆ้อง ร้องข่าวกับพี่ลูกน้ำแล้วก็พีนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้กลับมาดูภารกิจของแต่ละเขตบ้างแล้วก็พีฮีโร่กันบ้างหลังจากที่เรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองกันไปแล้วในช่วงแรก
อืม ใช่แล้วค่ะ
ดูมีสาระนะวันนี้
ใช่นะคะเออจริงจังถูกต้องเลย
ดูเป็นคนจริงจัง นะครับผมทุกอย่างดูดีหมดยกเว้นอย่างเดียวครับเสื้อนั่นแหละครับผมตอนนี้
ค่ะ
<laughs> คือผมอ้วนเกินไปขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม
โอ้เหมือนกันเลยเสื้อดิฉันก็ด้วยผิดที่เนื้อผ้าไหมคะหรือว่า
ผิดที่ฉันเองตัวของฉันเอง
โอ้
ที่ไม่เคยจะลดน้ำหนักและกินน้อยลง
<laughs> พีมีการพัฒนาทางด้านความใหม่ของเพลงขึ้นเยอะมากเออ
<laughs> เมื่อกี้มีเบิร์ดกับฮาด้วย
ใช่ค่ะก็ยังถือว่าโอเคนะคะ
อันนี้เป็น ETC ใช่ไหมใช่
ใช่เออ
โอเคครับผม
<laughs> อินซีไหนฮะ
อะไรนะฮะ
อินซีคืออะไร
ETC ครับผม
อ๋ออ๋อพี่ได้ยินว่าอินซี
อินซีน่าเป็นปุ๋ยแล้วครับพี่ไปเปลี่ยนชื่อวงเขาทำไมฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะหูไม่ค่อยดีเออหูตึงอืม
อ๋อนะ โอ้พี่ยังไม่หูตึงนะพี่ยังอายุแค่แบบ18เองครับผม
เออตึงหมดเลยโดยเฉพาะหูอืม <laughs> ตึงตึงหมดเลย
หน้าก็ตึงใช่ไหม เอาที่สบายใจแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่เขตแรกกันแล้วกันนะครับก็เขตบางเขนกับปฏิบัติการนั่นแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซ่อมแซมท่อระบายน้ำครับ
อืม
นี่ใครมาปักธงชัยไว้อะ
คืออะไร
นี่คืออะไรประกาศศักดาว่าเอ้ยนี่คือท่อระบายน้ำของฉันอย่างนี้เหรอ
<laughs> คืออะไรอ่ะ เออเออกลัวรถเห็นไงกลัวเอ้ยไม่ใช่กลัวรถเห็น
ไม่ใช่ คุณรถเห็น
<laughs> กลัวรถไม่เห็นเออ
แม่
เออตายละ
คือถ้าผมขับรถมาเนี่ยผมอาจจะไม่เห็นนะมาเห็นตอนใกล้แล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ที่เขตบางเขนนะครับผมก็ซอยสุขาภิบาล
ค่ะ
5-5 แยก 21 นะครับมีพี่น้องมาร้องเรียนที่สำนักงานเขตว่าฝาท่อระบายน้ำพังครับผมมาช่วยเหลือหน่อยนะครับทางเขตบางเขนก็จัดพี่ๆฝ่ายโยธานะครับเขตบางเขนนั้นและพี่ๆกลุ่มงานระบายน้ำลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับตรวจสอบปุ๊บเจอคนมาปักธงไว้อย่างนี้แหละฮะนั่นแหละครับก็เลยซ่อมแซมฝาบ่อพักท่อระบายน้ำทันทีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พี่น้องนั้นนะครับสัญจรผ่านไปผ่านมาและเกิดอุบัติเหตุครับซึ่งซ่อมแซมกันที่สุขาภิบาล
ค่ะ ค่ะ อืม
5-5 แยก 21 นะครับตามที่มีคนร้องเรียนเข้ามานะครับซ่อมแซมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสบายหายห่วงนะครับเหมือนเพลงของอันนี้เพลงเก่าเลย
อืมอืมใครคะ
มีอะไรก็อะไรนะ
อ่า
ซ่อมได้ก็ซ่อมให้
ซ่อมให้
วิดีโอหรือทีวีเปิดซ่อมให้
เออ ซ่อมได้
ร้องไม่ค่อยคล่องปากเพราะว่าพอดีเป็นเพลงเก่าไปหน่อย
ค่ะ อ๋อค่ะเชื่อ
อะไรนะเราเต็มใจยินดีที่จะคอยมาบริการ
เออเออ โอ้โอ้ลองได้มากกว่าท่อนฮุกด้วยซ้ำอันนี้ถูกต้องเลยนะคะเป็นเพลงของพี่เบิร์ดนั่นเองพี่เบิร์ดซ่อมได้แต่หน่วยเบสซ่อมให้
สวัสดีจ้าด้วยทุกคนนะครับผมหน่วยเบสสวัสดีจ้าพี่เบิร์ดสวัสดีจ้าด้วยสวัสดีพี่ลูกน้ำด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อเวลาที่พี่ๆเขาไปลงหน้าที่ปฏิบัติงานเขาจะเสียงอย่างนี้เลยเหรอคะ
สวัสดีจ้าแล้วก็ยิ้มนะสวัสดีจ้าแล้วโชว์ตรงเขี้ยวด้วย
ดิฉันว่าประชาชนฮา
พี่เบิร์ดขออภัยครับผมสวัสดีจ้าพี่เบิร์ดด้วยนะครับผม
มีฮา
ผมชอบไงผมชอบพี่เบิร์ดผมเลยแกะท่าทางพี่เบิร์ดมา
เออ พี่เบิร์ดมาอยากให้พี่ตู่มาด้วยไหม
พี่ตู่
พี่เบิร์ดจ้า
ว่าไงอะไรนะสวัสดีจ้าพี่ตู่
สวัสดีค่ะพี่เบิร์ด <laughs> พอเถอะ
พี่เบิร์ด พี่ตู่สบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะ
อ๋อพี่เบิร์ดรักพี่ตู่มากเลยนะจ๊ะทุกคนพี่เบิร์ดรักมากเลยจ้าสวัสดีจ้า
แล้วกลับมา ดิฉันไม่ไหวแล้ว
พี่ตู่
ขอคารวะหนองจอก
พี่ตู่มาด้วยพี่น้ำก็ไม่ธรรมดานะครับผม
พี่ตู่มาด้วยนะคะ เกรงใจพี่ๆเขาอะ
พี่ตู่บอดี้สแลมใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่นะพี่ตูน
อ๋อพี่ตู่นันทิดา
อันนี้ตู่อะไรเดีย
ตู่นันทิดาแก้วบัวสายใช่ไหม
มีหลายพี่ตู่นะเรากลับเรื่องนี้ดีกว่า
เรากลับเรื่องนี้ดีกว่า
เรากลับเรื่องนี้ดีกว่าเราลืมไป
สวัสดีจ้าด้วยนะครับผม
ว่าชื่อนี้มีหลายท่านที่เคารพ
ชื่อนี้มีหลายๆคนเลยโอเคครับผมเข้าข่าว5 กันเลยฮะ
ถูกต้อง มาที่เรื่อง ข่าวที่5ค่ะอันนี้ก็ต่อเนื่องเลยพี่เบิร์ดซ่อมได้หน่วยเบสซ่อมให้นะคะคราวนี้เจ้าหน้าที่หน่วยเบสของเขตวังทองหลางค่ะคุณผู้ชมเขาไปซ่อมผิวการจราจรมานะคะมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะที่ซอยลาดพร้าว87แยก10 ปรากฏว่าประชาชนเนี่ยโอ้โหชื่นชมกันเกลียวกราวว่าเขาซ่อมเก่งจริงๆซ่อมอะไรก็ทำได้ซ่อมเร็วด้วยเก่งมากคือประชาชนโทรมากริ้งเดียวที่1555สายด่วนกรุงเทพมหานครปุ๊บรับเรื่องปั๊บนะคะก็ส่งไปที่หน่วยเบสปั๊บปุ๊บแล้วก็ซ่อมให้แบบ
จ้ะ อ่าฮะ ครับ ซ่อมเร็ว ปุ๊บปั๊บเลยครับผมอันนั่นนั่นแน่นะฮะเป็นหลุมเป็นบ่อซ่อมได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดหน้าเป็นหลุมเป็นบ่ออันนี้แล้ว
ใช่เลย <laughs> ค่ะ <laughs>
นี่คือสภาพ before นะครับผม before ก่อนอะไรนะ before
ค่ะ อะไรนะคะอ๋ออันนี้ไม่ใช่ถาดขนมครกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมใครจะเอาขนมครกไปละเลครับพี่กินยันลูกบวชนะฮะตอนนี้คือมีอยู่2หลุมด้วยกันนะครับผม
<laughs> ค่ะ
แล้วเราก็จัดการนะครับใช้ใช่นะครับผม
ซ่อมแซม เลเซอร์
ไม่ใช่ครับใช้ยางมะตอยนั่นแหละครับผมเลเซอร์เอาไว้ซ่อมหน้าพังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการซ่อมนะครับทันทีเลยนะครับผม
นี่เลยนะคะ
ก็จากที่จักรยานยนต์ขับมาจะตกหลุมนั้นคราวนี้จะไม่ตกแล้วนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะดังนั้นต่อไปนี้หนุ่มสาวผ่านไปด้วยกันก็จะไม่มีอาการตกหลุมรักกันแล้วนะคะ
หลุม ไอ้ ยา แต่จะมีการสะดุดหลุมรักแทนนะครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ลูกน้ำว่าเราไปแถวนี้กันบ้างไหมฮะจะได้ไม่ตกหลุมรักกันบ้าง
ก็โอเคนะมันจะไม่ตกไงมันจะ smooth ทั้งเส้นทางละ
อ๋ อ
มันจะเป็นลื่นกันแทน
หน่วยเบสเขาเข้าไปแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วเราต้องไปที่อื่นที่มันมีหลุมมีบ่อแทน
นะครับ หน้าผมนี่แหละครับผมเยอะสุดแล้วตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
มาที่ข่าวต่อไปครับจากเขตวังทองหลางไปดูที่เขตหนองจอกกันบ้างนะครับ
ค่ะ
มีการแก้ไขนะครับผมกิ่งไม้ที่มาบดบังป้ายบอกทางนะครับผม
ค่ะ
คือกิ่งไม้บางทีมันก็ยื่นมานะฮะนี่แหละครับเราไม่เห็นป้ายหยุดไงคือขับมาสมมุติเป็นเดอะฟาสเลยนะฮะ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เห็นป้ายหยุดทางโค้งนะครับแหกครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะ
ต้นไม้ก็เลยเหมือนเป็นใจก็เลยทำตัวเป็นราวกั้นให้หยุดซะเลย
ใช่นะครับผมอ่ะก็พี่ๆทางนี้นะฮะคุณสุวิทย์รัศมีแพทย์ผู้อำนวยการเขตหนองจอกนะครับมอบหมายให้คุณวิรัตอินทรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหนองจอกนะครับนำทีมพี่เทศกิจนั้นไปแก้ไขปัญหากรณีที่มีพี่น้องร้องเรียนมาว่ามีกิ่งไม้บังป้ายบอกทางนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ๆก็เลยจัดการนะครับผมตัดให้เหี้ยนเกรียนเลยนะฮะเนี่ยแหละครับบางทีริมทางก็มีต้นไม้ขึ้นมารกนะครับบดบังป้ายหยุดบดบังสัญญาณไฟจราจรพี่เขาก็เลยนะครับลงไปนะครับแล้วก็ตัดไม้ทำลายป่ากันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่นะไปตัดกิ่งไม้ที่มัน
ไม่ใช่
ที่มันขวางไว้นะครับผม
เฉพาะที่มันแบบว่ายื่นออกมาเดี๋ยวแบบว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าแบบทัศนวิสัยเห็นไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ตัดกิ่งไม้ตัดได้สบายๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดตัดใจนั้นแต่ตัดใจไม่ลง
ค่ะ ค่ะ โอ้ตายแล้ว
ถึงรักถึงหลงเขากว่าใคร
เพลงนี้เป็นเพลงของคุณเพ็ญพิสุทธิ์ซึ่งเคยเป็นนางเอกดังมากในยุค 2520 เป็นต้นไป
เขาเกิดไม่ทันนะครับผมเขายังเฝ้าทำลาย
ค่ะนะ เออ
ตัดกิ่งไม้ให้กับเรา
ถูกต้องอยากตัดกิ่งไม้เรียกพี่หน่วยเบสหรือพี่ฮีโร่แต่ถ้าอยากตัดใจ โทรหา
ตัดใจไม่ลงครับผมนะฮะอ่ะนี่จากข่าวของพี่หน่วยเบสแล้วก็พี่ๆสำนักงานเขตไปดูพี่ฮีโร่กันบ้างแล้วกันครับ
ค่ะ นะคะ พี่ฮีโร่ของเราวันนี้นะคะจะไปกันที่แถวแถวบางเขนค่ะก็เป็นพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงบางเขนคุณพีแน่นอนนะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้โอ้โหดูภาพ
ครับ โอ้โหแอนเลือกภาพมา
นะคะภาพนี้น่ากลัวมากที่เกิดเหตุ
คือช่วงนี้เห็นอะไรที่เป็นไฟแล้วแบบรู้สึกสะเทือนใจเป็นพิเศษนิดนึง
ใช่ไหมคะคือมันเกิดในช่วงกลางค่ำกลางคืนด้วยนะคะที่เราเห็นเนี่ยคือบ้านพักคนงานนะคุณพีเป็นแคมป์คนงานอ่ะอยู่ในซอยพหลโยธิน50ก็แถวแถวบางเขนนะคะ
ครับ
ของบริษัท K-Tech Construction 56 จำกัดนะคะเขาบอกว่าคือแคมป์คนงานนี่เขาจะสร้างชั่วคราวอยู่แล้วไงพอเขาบอกว่าสร้างเสร็จเขาก็ย้ายไปใช่ไหมคะ
เพื่อก่อสร้าง ใช่ครับ
มันก็เลยจะสร้างด้วยแบบว่าสังกะสีบ้างใช่ไม้บ้างอะไรแบบนี้นะคะโอ้โหติดไฟอย่างดีเลยทีเดียวนะคะปลูกติดกัน5แถวปรากฏว่าโดนเพลิงไหม้ทำลายนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามี58ห้อง
ไม้ โอ้โห
ต้นเพลิงเนี่ยเกิดภายในห้องเก็บของแต่เสียหายไป8ห้องก็คือเหลือ50ห้องนะคะแต่ความเสียหายนี่ค่อนข้างเยอะตามภาพเลยค่ะคุณผู้ชมประมาณ25ตารางเมตรยังโชคดีคุณพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงบางเขนนะคะดับไฟจนสงบไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่เบื้องต้นเขาบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กที่ติดผนังเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม ใช่นะครับอาจจะเพราะว่าเดินสายไฟอาจจะยังแบบทำไม่ได้เป็นถาวรนะครับผม
ใช่ค่ะ
อาจจะมีการชำรุดผุกร่อนได้เช่นเดียวกันนะครับแต่โชคดีที่พี่ๆเขาพักกันหลายคนนะครับพอคนหนึ่งรู้สึกตัวก็เฮ้ยตื่นตื่นตื่น
ใช่ค่ะ ใช่ เรียกกันช่วยๆกันดูนะคะ
ใช่นะช่วยกันดูแลด้วยแล้วกันแล้วก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
มาต่อกันที่ฮีโร่ต่อไปแล้วกันนะครับฮีโร่ของดับเพลิงลาดยาวนะครับคราวนี้จากข่าวเพลิงไหม้นั้นกลับสู่ภารกิจที่เราไม่รายงานกันมานานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอะไรคะ
กับการจับนะครับผมสลาแมนเดอร์นะฮะ ตัวเงินตัวทองนั่นเอง
มีตัวนี้ด้วยเหรอคะอ๋อน้องเงินน้องทองนะคะ
ใช่นะครับคราวนี้นะครับมากันที่ดับเพลิงลาดยาวนะครับเดี๋ยวดูภาพกันก่อนนะครับแอบอยู่ในซอกใจอยู่ในนั้นของเธอซอกนั้นซอกนี้ซอกนั้นซอกนั้นซอกนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่คุ้นจริง
พี่จำไม่ได้แล้วเหมือนกันผมจำตอนที่พี่ๆคุณน้ำระพีพัฒน์มาร้องใหม่นะครับ
ๆค่ะ
พี่ๆเข้าไปช่วยเหลือนะครับจับตัวเงินทองนะครับความยาวประมาณ2เมตรด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ตามที่มีการร้องขอทางสายด่วน199โรงเรียนอนุบาลวรรณรักษ์นะครับ 94/3 ซอยวัดเทวสุนทร
ค่ะ
วิภาวดีรังสิตแขวงลาดยาวเขตจตุจักรนะครับก็ห่างหายไปนานนะสำหรับข่าวของการจับน้องเงินน้องทองนะครับก็เลยหยิบมาเล่าบอกกล่าวกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่คืออาการอะไรของเขาคะที่เขาส่ายหัวไปมาคือพยศ
เขากำลังแบบไม่พอใจครับผมไม่พอใจ
อ๋อ ไม่ happy เพราะว่า
ผมไม่ใส่ตามสิเดี๋ยวเหมือนกันไป
อยากไปเรียนหนังสือไง
ใช่นี่คือเขาจะไปอยู่ในโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนมัธยมนั่นแหละครับผม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเป็นจระเข้น้อยนะคะน่ารักน่ารักนะคะค่ะ
แอบอยู่ในนั้นนะครับผมสำหรับน้องตัวเงินทองนะครับผม
เออ นะคะนี่ก็เป็นการแอบ
ขอพื้นที่เล็กๆให้เงินได้แอบได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอเพลงใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีการแอบอีกหนึ่งแอบเหมือนกันแต่คราวนี้เนี่ยไม่ใช่จระเข้น้อยแล้วนะคะเป็นน้องแมวอะไรนะคะ
ครับผม แอบเงินเมียฮะ แอบเงินเมียหรือเปล่า
แอบอะไรนะคะ
แอบเงินภรรยาครับผม
อ๋ออุ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่ผมนะครับผม มีเท่าไหร่ครับผมไม่ให้สักบาทเลย
ไม่ได้เลยนะคะงงเลยทีเดียวนะคะที่เห็นนี่ไม่ใช่พี่เขาเล่นโยคะอยู่นะคะ
กำลังโยคะร้อนนะฮะกลัวไม่ร้อนเล่นกลางแดดเลย
ไม่ใช่ค่ะ เห็นท่ากำลังภายในแบบนี้เนี่ยก็คือพี่ฮีโร่กำลังจะไปทำงานที่ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันทุกชีวิตสำคัญหมดน้องแมว
นั่นคือในมือเขามี โอ้ตัวเล็กมากเลย
ตัวเล็กๆคุณพี่คือขึ้นไปติดอยู่บนฝ้าเพดานนะคะประชาชนเนี่ยคือไปช่วยเขาไม่ได้ไงนะคะเหตุเกิดแถวแถวบางอ้อนี่นะคะ
อ๋อ
คุณลุงท่านนี้ก็เลยคงรับไปอุปถัมภ์แล้วแหละตอนนี้พี่ฮีโร่ช่วยลงมาได้แล้ว เป็นพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงบางอ้อนะคะนี่แหละค่ะ
คุณป้าเอาด้วยคุณป้าเอาด้วย
คุณว่าก็เอ็นดูน่ารักนะคะน้องแมวนะคะคุณพีก็เป็นคนหนึ่ง
คุณป้าจะกินแมวหรือเปล่าครับ
ไม่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คุณป้าไม่ใช่ยอพระกิน
นี่พี่เขาไปเล่นยศวดีค่ะนะครับผม
เล่นอะไรนะคะ
ยศวดีค่ะ
โยคะ
ครับผม
อันนี้ลึกซึ้งมากเลย
ลึกซึ้งครับผมเกิดทันใช่ไหมฮะเกิดทันกันเป็นนางแบบที่สวยคนหนึ่งเลย
นะคะ ทานคุณโยโอ้ตอนนี้ก็ยังสวยเป๊ะเวอร์อยู่เลยทีเดียวนะคะ
สวยอยู่ อะไรนะเป๊ะเวอร์เลยเราชอบคำเวอร์มากเลยนะฮะ
เป๊ะเวอร์เลยทีเดียวนะคะนี่แหละค่ะกรณีน้องแมวติดฝ้าเพดานก็เกิดขึ้นบ่อยนะคะใครที่แบบมีแม่แมวที่อาจจะไม่ได้เลี้ยงไว้แต่เขามาออกลูกอ่ะบางทีต้องเช็คนิดนึงใต้ฝ้าเพดานอยู่ไหมต้องคอยฟังเสียงอ่ะเสียงเขาจะเล็กๆบางทีก็ไปอยู่ใต้เครื่องยนต์น่ะ
เสียงเล็กเสียงเล็กๆของฉันที่ดังในใจในใจไม่เคยมีใครมีใครต้องการจะฟังจะฟัง
<laughs> โอ้ดิฉันว่าแล้ว ถูกต้องอันนี้เป็นแมวติดฝ้าเพดานนะคะแต่ถ้าเอาน้องแมวเข้าบ้านเราจะมาติดฝ้าบนหน้าเราแต่มา
อ๋อ ฝ้าเพดานจะมาเข้าหน้าเราหรือว่าฝ่ามือภรรยาจะเข้าหน้าเรานะครับผม
ใช่ค่ะ <laughs> ถูกต้องอันนี้ระวังให้ดีใช่เพราะว่าถ้าเกิดกรณีแบบเมื่อครู่นี้ตามพี่ฮีโร่พี่ฮีโร่บอกว่าเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
จะเป็นเมียขวดได้ นิวจะไม่ยุ่งฮีโร่จะไม่ยุ่งนะครับผมเพราะคุณแม่ขอร้องนะครับผมไม่เกี่ยวกันนะครับแหมถ้าพี่เขาแบบ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนะคือแมวเนี่ยอยู่ในมือแล้วแล้วพี่ก็ไปทำอะไรต่ออีกอะ
โยคะอ่ะ คือ
คือแมวอยู่ในมือแล้วนะแล้วพี่คนทำอะไรอยู่อะ
นั่นน่ะสิ ไปเก็บ
ขี้เก็บขี้แมวเหรอใช่เหรอคือตอนเนี้ยตอนแรกนึกว่าอ๋อพี่เขาปีนขึ้นไปเก็บไม่ใช่คือแมวอยู่ในมือพี่คนหนึ่งแล้วอีกคนนี่ปีนทำไม
ค่ะ ขึ้นไปทำอะไรหรือว่าไปซ่อมหลังคาให้ด้วยหลังคาจะแบบมีการผุกร่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ หรือเปล่าเปิดเพลง
เพราะพี่เขาทำได้ทุกอย่างไงซ่อมยางปะยางเขาทำได้แค่หลังคาผุอาจจะ
จิ๊บจิ๊บ
นิดนึง
นะครับผมอ่ะมาสรุปเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมากันบ้างแล้วกันว่ามีเหตุอะไรกันบ้างนะครับก็เมื่อวานนะครับมีเพลิงไหม้อาคารนั้น2รายครับเพลิงไหม้ยานพาหนะ1รายนะครับเมื่อวานมีเพลิงไหม้หญ้าและขยะมากเลยนะครับ9 รายนะครับเป็นเพลิงไหม้หญ้าและขยะมากสุดในรอบ1เดือนนี้เลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตรายนั้น1รายครับ
ค่ะ
จับสัตว์เลื้อยคลาน87ราย
อืม
กำจัดรังต่อแตนผึ้ง9รายครับช่วยเหลือสัตว์8รายแล้วก็มีคนจะกระโดดจากที่สูง
โอ้
1รายนะครับแล้วก็มีอื่นๆนะครับมีการไปแก้ไขเรื่องของควันในท่อระบายน้ำ1ราย
ค่ะ
คือบางทีเนี่ย
อืมอืม
ท่อระบายน้ำเห็นปั๊บเอ้ยควันมาจากไหนอะเกิดอะไรขึ้นมีใครเผา
ค่ะ เออนั่นน่ะสิ มีใครไปสูบบุหรี่ในท่อหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะนะคะสำหรับกรณีคนจะกระโดดจากที่สูงก็เจอบ่อยนะคุณพีเมื่อวานทีมงานของเราก็มีการรายงานกันผ่านแอปพลิเคชัน
โอ้โหพี่คงลำบากนะ ใช่ ครับ
Line เออเออเอออ๋อ sorry เออใช่ไหมคะก็มีคนรายงานแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้รักชีวิตไว้นะคะ
application ด้วย ครับผม yeah ใช่ ใช่นะครับผมกระโดดอาจจะเพราะว่าผิดหวังในความรักหรือเปล่า
อืม โอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอานะครับผมเพราะว่าสงสารคนที่เก็บซากนะครับผมคือตกลงมาแล้วมันจะเละนะฮะ
ใช่ค่ะ ชีวิตแค่โดนทำร้าย
ชีวิตแค่โดนทำร้ายทุกๆคนครับผมแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลายผู้หญิงครับผมผู้ชายทุกคน
เออ ค่ะ เออ ค่ะ
ทุกๆคนนะครับผมคิดดีๆครับผมทุกๆคนครับผม
ถูกต้องแต่ที่คุณพีร้องมันเป็นความจริงนะใครที่แบบว่าอยู่ในภาวะแบบวิตกกังวลถึงขั้นว่ามันจะคิดสั้นละคิดไม่ยาวละให้นึกถึงเพลงนี้เลยเตือนใจไว้
ชีวิตแค่โดนทำร้ายครับผมนะฮะเรายังมีชีวิตต้องเดินนะครับชีวิตยังมีพรุ่งนี้ทุกคนครับผมยังมีพรุ่งนี้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ยังมีพรุ่งนี้เสมอครับผม
ให้พี่ตูนไปพักก่อน
เอาพี่ตูนครับผม
คอนเสิร์ตพักแป๊บหนึ่งเออนะคะ
ครับผมพี่ตูนในปีนทัดเหล็กก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราเจอกันต่อในช่วงต่อไปกับรายการตีฆ้องร้องข่าวครับผม
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีทุกคนไม่มีรายการในวันนี้ครับผม พักกันหน่อยครับผม
ค่ะ
พักไหมครับผมพักเถอะครับผม
พักเถอะค่ะ